คลิปนี้ผมฟันธงให้นะครับว่าเลือกซื้อทีวี TCL รุ่นใหม่ปี 2025 รุ่นไหนดี มือใหม่ห้ามพลาดนะ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ผมโรมัน LCDTVTHAILAND ครับ TCL QD-Mini LED ในปีนี้นะครับ เขาก็ใช้ชื่อรหัสว่า C Series ทั้งหมดเลยนะครับ ประกอบไปด้วยรุ่นอย่าง C6K C7K แล้วก็ C8K เรียงตามระดับของราคาและก็คุณภาพเลยก็ว่าได้ จริงๆเขาก็เปิดตัวมาสักพักแล้วแหละ แต่หลายท่านเนี่ยก็ยังเกิดอาการไม่มั่นใจนะครับ ลังเล เฮ้ย เราเลือกซื้อตัวไหนดี คลิปนี้เนี่ยผมจึงทำสรุปให้อย่างละเอียดนะครับ พร้อมกับตารางเปรียบเทียบทั้ง 3 รุ่นนะครับ เอาไปดูเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจได้ ขอเริ่มจากรุ่นน้องเล็กก่อนเลยนะครับ คือ C6K นี่ก็เป็นเลข 6 นะ คือรุ่นนี้เนี่ยเขามีไซส์นะครับตั้งแต่ 55 นิ้ว ไปจนถึง 98 นิ้ว ราคาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์เข้าถึงได้ ไม่ได้แพงโด่งจนเกินไปด้วย เป็นรุ่นราคาประหยัดครับ C6K เนี่ยผมขอตั้งฉายาว่ารุ่นน้องเล็ก แต่สเปคเนี่ยแพรวๆมาดูกันทีละอย่าง อย่างแรกเลยเนี่ยคือตัวหลอดไฟ เขาให้เป็น Mini LED เลยครับ ในขณะที่รุ่นเริ่มต้นของหลาย ๆ ค่ายราคาประมาณเนี่ยยังเป็น Edge LED ด้วยซ้ำ ฉะนั้นพอใช้หลอดไฟเป็น Mini LED เนี่ยการคุมระดับความดำเนี่ยมันทำได้ดีกว่า Edge LED ครับ แล้วก็ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ ๆ นะเขาก็ให้โซนในการทำ dimming มาถึง 512 โซนด้วยกัน ส่วนระดับความสว่างเนี่ยอยู่ประมาณสัก 800 nit บวกลบนะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กำลังพอดีอ่ะไม่มากไม่น้อยจนเกินไป คือถ้าเราเปรียบเทียบกับพวกรุ่นพี่โอเคแน่นอน มันอาจจะสู้ซ่าไม่เท่านะ แต่ถ้าเราเอามาใช้งานแบบพื้นฐานโดยปกตินะครับ daily use ดูละคร ดูข่าว ดูกีฬาเนี่ย มันเพียงพอครอบคลุมกับการใช้งานอยู่แล้วครับ ส่วนจุดเด่นที่ผมชอบเนี่ย C6K เขาใช้เนื้อจอแบบดำด้านหรือว่า Matte Black ครับ ซึ่งข้อดีเนี่ยคือมันให้โทนภาพที่แบบสบายตา อารมณ์แบบ feeling คล้ายๆกับจอผืนผ้าใบในโรงภาพยนตร์นั่นเอง เห็นไหมพอเวลาเราให้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยดูทีวีหน้าจอแบบเนี่ยมันดู soft มันดูนวลดีครับ แต่ขอหมายเหตุนะครับว่าถ้าเป็นขนาด 55 นิ้วไปจนถึง 75 นิ้วเนี่ยเขาจะใช้เป็นจอเงา HVA แบบปกตินะครับ และอีกอย่างที่น่าเซอร์ไพรส์นะครับ แม้ว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นถูกต้องไหมแต่ความสามารถด้าน gaming เนี่ยรองรับ refresh rate สูงมากๆเลยนะครับ อยู่ที่ 4K 144 Hz นี่เขาให้ HDMI 2.1 นะครับ มาถึง 2 ช่องด้วยกัน แล้วก็ลำโพงด้านหลังที่เขาให้มาเนี่ยก็featuring กับทาง Onkyo แบรนด์เครื่องเสียงชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นระบบแบบ 2.1 Channel ด้วย และสุดท้ายก็คือระบบ Google TV นะครับ เป็นระบบ Smart TV ที่มีแอปพลิเคชันเยอะมากๆนะครับ ความบันเทิงหนังซีรีส์กีฬาเนี่ยมาครบทั้งหมด แล้วก็ณปัจจุบันนี้นะครับ แอปที่ขาดไม่ได้เนี่ยอย่าง Monomax ที่พวกเราใช้ดูบอลกัน แล้วก็ AIS Play เนี่ยรุ่นนี้ก็มีด้วยครับ การสั่งงานด้วยเสียงก็รองรับด้วยเช่นกันนะ ส่วนระดับราคาเนี่ยผมตีว่า 55 นิ้วนะครับ ราคาตลาดที่เราซื้อหาได้จริงเนี่ยอยู่ประมาณสัก 10,000 กว่าบาทนะครับ เห็นไหมอันนี้ affordable เอื้อมถึงได้ไม่ยาก แล้วถ้าเป็นไซส์ Big Berm 98 นิ้วนะครับ ราคา ต่ำกว่า 100,000 นี่ใช้คำนี้เลย ฉะนั้นท่านไหนเนี่ยมี plan ที่แบบอยากจะอัปเกรดจอทีวีเนี่ยให้เป็นจอแบบใหญ่ขึ้นนะครับ ยกโรงหนังมาไว้ที่บ้าน ในราคาที่แบบไม่รบกวนกระเป๋าสตางค์จนเกินไป มันดูเป็นรุ่นราคาประหยัดที่ให้ความคุ้มค่าสูงครับ ถามว่ารุ่นนี้เหมาะกับใครนะครับ ผมมองว่ามันเหมาะกับมือใหม่ที่ต้องการทีวีราคาประหยัดนะครับ แต่ว่าให้สเปคอัดแน่น ครอบคลุมกับทุกๆการใช้งาน สามารถเล่นตัวนี้ได้เลยไม่ต้องคิดเยอะครับ ถัดมามาดูรุ่น Step Up ขึ้นมาบ้างครับ C7K นี่รุ่นนี้ก็จะมีขนาดตั้งแต่ 55 นิ้ว ไปจนถึง 85 นิ้วครับ จุดหลักๆที่เขาอัปเกรดขึ้นมานะครับจากรุ่นน้อง C6K เนี่ยก็คือเรื่องของดีไซน์ แล้วก็คุณภาพของภาพและเสียง เอาจุดแรกก่อนอย่างดีไซน์อ่ะผมย้อนภาพให้ดู C6K เห็นไหมเขาจะเป็นขาตั้งแบบกิ่งไม้ซ้ายขวาแบบนี้ แต่ C7K เนี่ยเขาอัปเกรดความพรีเมียมเพิ่มขึ้นมานะ ปรับขาตั้งเนี่ยเป็น Center Stand วางกลางแบบนี้ครับ ดูหรูหราขึ้นด้วย ส่วนเรื่องภาพเนี่ยแม้ว่าใช้เป็นหลอด Mini LED เหมือนกัน แต่จำนวนหลอดและก็จำนวน Dimming Zone ของ C7K เนี่ยจะมากและก็เยอะกว่า C6K นะครับ รุ่นเนี่ยทำได้สูงสุดถึง 2,048 โซนเลย ตามหลักเนี่ยยิ่ง Dimming Zone นะครับมีจำนวนยิ่งถี่มากเท่าไหร่ การคุมระดับความดำเนี่ยมันจะยิ่งเนียนมากขึ้นเท่านั้น ยกตัวอย่างเนี่ยถ้าเรามีวัตถุตรงกลางนะครับในฉากที่มันดำมืดมิดเนี่ยล้อมรอบ การเก็บขอบดำตามวัตถุเนี่ยมันจะทำได้เนียน แสงรั่วแสงลอดเนี่ยก็จะน้อยกว่าด้วยครับ รวมถึงระดับความสว่างเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยทำได้สูงมากๆเลยนะ อยู่ราวๆประมาณสัก 2,000 ถึง 2,900 nit เลยนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับขนาดด้วย เห็นไหมครับว่าถ้าเราเปรียบเทียบความสว่างกับรุ่นน้องอย่าง C6K เนี่ยรุ่น C7K สูงกว่าประมาณ 2-3 เท่าเลยนะครับ แล้วถามว่าประโยชน์คืออะไร ตรงเนี้ยเหมาะกับ Movie Lover มาก ๆ เลยนะครับ เวลาเราดูหนัง 4K HDR นะครับ จากแอปอย่าง Netflix การขับศักยภาพนะพวกความเจิดจรัสนะครับของแสงสีเนี่ยมันทำไปได้ไกลแล้วก็สุดกว่านั่นเองนะครับเนี่ยความซูซ่าเจิดจรัสเนี่ยโอ้โหอันนี้สวยขึ้นเลย ประกอบกับนะตัวเนี้ยเขาใช้จอเป็นแบบ glossy นะครับ ซึ่งทาง TCL เนี่ยเขาเรียกว่า Crystal HVA Panel พอใช้จอเป็นดำเงาแบบนี้นะครับ ความฉ่ำวาว แล้วก็มิติลุ่มลึกต่างๆเนี่ยมันถ่ายทอดออกมาให้เราเห็นได้ด้วยนะ ส่วนการเล่นเกมเนี่ยก็รองรับ 144 เฮิร์ตซ์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ลำโพงเนี่ยเขาใช้เป็นของ Bang Olufsen นะครับในครั้งนี้เนี่ยแบรนด์นี้ก็จะเป็นแบรนด์เครื่องเสียงหรูนะครับจากประเทศเดนมาร์กเลย มีดอกลำโพงติดไว้ด้านหลังแบบนี้ด้วยครับสำหรับราคาเนี่ย 55 นิ้วเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก 20,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้ก็ผม base ราคาเปรียบเทียบ 55 นิ้วให้ดูนะครับ รุ่นนี้เนี่ยผมถือว่าสเปคจัดจ้านมากนะครับ ผมเลยขอตั้งฉายาว่ารุ่นของดีในราคามิตรภาพ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยถามว่ามันเหมาะกับใครนะครับ คือถ้าท่านไหนมีงบขึ้นมาอีก step หนึ่งอยากจะได้ภาพที่เจิดจรัสจัดจ้านขึ้นกว่าเดิม รุ่นเนี่ยจัดว่าเหมาะสมครับ และตัวสุดท้ายนะครับก็คือรุ่นพี่ใหญ่อย่าง C8K นี่รุ่นนี้นะครับผมบอกได้เลยจัดว่าเป็นหัวแถวที่สุดของวงการ Mini LED เลยก็ว่าได้ สเปคโหดมาก ๆ ด้วยครับ ผมเองก็มีโอกาสรีวิว C8K ในไซส์ 98 นิ้วนะครับ จอใหญ่บิ๊กเบิ้มแบบนี้เลย สเปคที่ผมชอบที่สุดเนี่ยก็คือตัวจำนวนนะครับ dimming zone นี่แหละ ของหลอดไฟ Mini LED ครับ ให้มาเยอะและก็ถี่ที่สุดเลยอยู่ที่ 3,840 dimming zone ด้วยกัน คุมความดำนะครับ ได้ละเมียดขึ้นไปอีกขั้นจาก C7K นะ แล้วก็รวมถึงระดับความสว่างสูงสุดหรือว่า peak brightness เนี่ยเขาทำได้สูงถึง 4,200 nit เลย ถ้าเราเทียบกับ Mini LED ทั้งแบรนด์ของ TCL เอง หรือว่าเป็นแบรนด์อื่นๆเนี่ยรุ่นนี้สูงที่สุดในตลาดในนาทีนี้เลยครับ และถามว่าความสว่างระดับ 4,200 nit เนี่ยมันมีประโยชน์อะไรนี่ต้องย้อนไปก่อนนะครับว่าหนัง 4K HDR นะครับของฮอลลีวูดเนี่ยที่เขาทำ master ในสตูดิโอเนี่ยเขาอ้างอิงความสว่าง HDR เนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ราวๆสัก 1,000 ไปจนถึง 4,000 nit ครับ เห็นไหมอันนี้คือต้นทาง Input นะ แล้ว Output อย่างทีวีล่ะ ตามหลักเนี่ยศักยภาพมันต้องถึงและสอดคล้องกันเห็นไหมครับ ตัว TCL C8K เนี่ยมันสว่างสูงสุด 4,200 nit ฉะนั้นต้นทางกับปลายทางเนี่ยมันสว่าง matching กันเห็นไหมการขับศักยภาพภาพ HDR แสงสีเนี่ยมันมีความหมดจดและก็ถูกต้องที่สุดเลย mapping กันได้เลยครับ ฉะนั้นสาย Hardcore Movie Lover เนี่ยรุ่นนี้ตอบโจทย์มากนะครับ และไม่ใช่แค่เรื่องหนังอย่างเดียวนะ ในกรณีถ้าเราเอามาดูรายการทีวีโดยทั่วไปเนี่ย เช่นเราเปิดพวก YouTube นะครับ ความสว่างระดับเนี่ยมันสว่างสู้แสงแดดไทยแลนด์บ้านเราได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ในกรณีถ้าเราเอาทีวีตั้งเอาไว้ในห้องนั่งเล่นนะครับ แต่ว่าเรามีกระจกอยู่ด้านข้าง โอ้ แล้วเราไม่ได้ปิดม่าน แสงแดดลอดเข้ามา ถ้าเป็นทีวีรุ่นแบบปกติเนี่ยความสว่างไม่เท่าไหร่เนี่ยแน่นอนภาพมัน drop ละจะมืดๆมองไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่า C8K เนี่ยเอาอยู่ในทุกสภาพแสงเลย ตรงเนี่ยขอปรบมือให้ดังๆครับ แล้วก็แนวภาพของ TCL ในยุคหลังๆเนี่ยมีการปรับจูนให้ลงตัวมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ดูเนียนนะครับ เป็นธรรมชาติไม่โอเวอร์เกินจริงด้วย และอีก 2 จุดที่แตกต่างนะครับ พอร์ต HDMI เนี่ยเขาใจป้ำเลยนะ ให้เป็นเวอร์ชัน2.1 มา 4 ช่องเต็มๆเลย ไม่กักสเปคครับ แล้วก็รวมถึงนะครับ Wi-Fi เนี่ยการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบไร้สาย รุ่นเนี่ยให้เป็น Wi-Fi 6 ครับ เพื่อการสตรีมมิ่งที่ลื่นไหลนะ แต่ถ้าเป็นรุ่นน้องอย่าง C7 แล้วก็ C6 เนี่ยจะเป็น Wi-Fi 5 อยู่ครับ แน่นอนนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยจะมีระดับราคาขึ้นมาหน่อยเพราะเขาเป็นรุ่นท็อป แต่ว่า performance ที่เราได้กลับคืนมาเนี่ยก็จัดว่าสูงจริงนะ คุณภาพตามราคาครับ ขอหมายเหตุนะครับ แม้ว่าจะเป็นรุ่น C6K C7K แล้วก็ C8K เนี่ยเขาใช้ OS เป็น Google TV ทั้งหมดนะครับ แล้วก็แอปที่ทุกคนถามหาในตอนเนี่ย Monomax AIS Play ในการใช้ดูบอลก็มีทั้งหมดนะครับ ไปดาวน์โหลดได้ที่ Google Play Store เลย แล้วก็รวมถึงการรับประกันนะครับ ทั้ง 3 รุ่นเนี่ยอยู่ที่ 3 ปีเต็มเลยครับ ทั้งหมดทั้งมวลของทั้ง 3 รุ่นนะครับ เห็นไหมมันเรียงนะครับ ระดับเนี่ยตามราคาแล้วก็ performance นะครับ good better best จำง่ายๆ แบบนี้เลยนะครับคำแนะนำของผมคือ เลือกให้พอดีกับตัวเองนะครับ ทั้งเรื่องของกำลังทรัพย์ แล้วก็ลักษณะการใช้งานของเรานี่ ถ้าเราใช้งานแบบพื้นฐานเนี่ยดูทีวีทั่วไปแบบ daily use ดูข่าว ดูกีฬา ดูละคร โดยส่วนตัวเนี่ยผมว่า C6K ก็เพียงพอแล้วนะครับ ครอบคลุมการใช้งาน แถม save เงินในกระเป๋าเนี่ยได้หลายพันด้วย ในทางกลับกันเนี่ยถ้าท่านอยากจะเสพอรรถรสหนังเนี่ยให้มันมีความถึงอกถึงใจขึ้น ภาพมีความเจิดจรัสขึ้น อัพขึ้นมาหน่อยนะครับ เล่นรุ่น C7K ก็เป็น choice ที่ไม่เลวนะ และสุดท้ายนะครับ ถ้าท่านไหนเนี่ยงบประมาณไม่ใช่ปัญหา อยากจะได้ของท็อปของแรงนะครับ สุดทางเรื่องภาพเสียงแล้วก็แอปพลิเคชัน C8K เนี่ยก็จะเป็น option ที่ดีที่สุดครับ นี่ผมขึ้นตารางทั้ง 3 รุ่นนะครับ เปรียบเทียบกันอย่างละเอียดให้ดู กด pause ดูกันได้ พินิจพิจารณานะ เลือกตัวที่ใช่ให้กับตัวเองครับ สำหรับลายแทงของทั้ง 3 รุ่นเนี่ยผมทิ้งไว้ให้ที่ช่อง description นะครับ ท่านไหนสนใจอยากเป็นเจ้าของเนี่ยก็ตามลายแทงกันไปได้ และผมหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ที่กำลังเลือกซื้อทีวี TCL ทุกๆท่านนะครับ ถ้าท่านไหนชอบคลิปเนี่ยผมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง LCDTVTHAILAND ของเราด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับ